วิธีขจัดข้ออ้างแล้วทำทันที หนึ่ง ข้อดีข้อเสีย ลองคิดดูให้ดีว่าสิ่งที่คิดเอาไว้ถ้าทำตอนนี้แล้วทำได้มันจะส่งผลดีอะไรบ้าง แล้วถ้าไม่ทำหรือทำล่าช้าไปจะส่งผลร้ายอะไรกับเราบ้าง โพสต์เสนอขายในตอนนี้มีคนเข้ามาซื้อก็ปิดยอดขายได้ทันได้ค่าคอม และถ้ามีเวลาก็สามารถจะปิดการขายได้ก่อนเวลาที่จะหมด มีโอกาสได้โปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือนหน้า แต่ถ้าไม่ทำตอนนี้คนก็ไม่ซื้อปิดยอดก็ไม่ได้ รายได้ก็หมดอดรับตำแหน่ง ยิ่งช้ามีแต่ความเสียหายยิ่งลงมือเร็วเท่าไหร่ ยิ่งมีแต่ได้กับได้ ฉะนั้นจะรออะไรทำได้ให้รีบทำทันที สอง ทำไปก่อน เมื่อคิดแล้วว่าจะทำอะไรวิธีการง่ายๆคือทำไปก่อนครับ อย่าไปคิดว่าทำแล้วมันต้องสำเร็จทำแล้วต้องไม่มีการผิดพลาดหรือทำทั้งทีก็ต้องทำให้มันดีไปเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้โดยเฉพาะกับสิ่งที่เราเพิ่งเคยทำหรือยังไม่เคยทำมาก่อน ถ้ามัวคิดเช่นนั้นมันจะไม่ได้ทำอะไรสักที คิดอยากจะเขียนหนังสือก็หยิบปากกาขึ้นมาพลอตโครงเรื่องเสร็จแล้วก็ลงมือเขียนไปเลย แล้วค่อยๆฝึกปรือกันไปถ้าเอาแต่คิดว่าเขียนแล้วจะมีคนอ่านไหมไม่เคยเขียนมาก่อน เรื่องแบบนี้จะมีคนนิยมหรือเปล่าเอ้ยใช้ภาษายากเกินไปไหม มัวคิดแบบนี้มันจะไม่ได้ทำ คิดให้น้อยลงมือทำให้มากๆ ทำไปแก้ไขไปสุดท้ายจะทำได้ดี สาม ทำทีละอย่าง หลายคนที่คิดจะทำอะไรไว้ตั้งมากมายแต่ไม่ได้ทำสักที เพราะไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรก่อน สุดท้ายก็เลยกลายเป็นไม่ได้ทำ ดังนั้นให้ทำทีละอย่างดูสิครับ เช่นจะลดน้ำหนักก็อย่าไปคิดไกลถึงขนาดต้องตัดแป้งลดน้ำตาลทานโปรตีน กินไขมันดีดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายวันละสามสิบนาทีแล้วก็ต้องเคลื่อนไหวบ่อยๆ โอ้ทำไมมันเยอะจังอะลดน้ำหนักมันยุ่งยากอย่างนี้เลยเหรอ งั้นว่างๆค่อยลดกันละกันตอนนี้ขอกินเค้กก่อน นั่นไง ลองทำทีละอย่างดูครับ เช่นจะลดน้ำตาลก่อนเลย ดื่มกาแฟเคยใส่น้ำตาลสองช้อน ตอนนี้ก็ลดเหลือหนึ่งช้อน ทานก๋วยเตี๋ยวเคยใส่น้ำตาลสามช้อน เหลือแค่ช้อนครึ่งก็พอ คิดได้แบบนี้เอาเริ่มทำทันทีเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็เรื่องอื่นแล้วค่อยว่ากัน มันจะโฟกัสได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ทำทีละอย่างจะสำเร็จได้ง่าย ทำหลายอย่างพร้อมกันไปอาจจะทำได้ไม่ดีสักอย่าง สี่ หาคนช่วย บางทีการบังคับตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าวินัยไม่เข้มแข็งพอ ระหว่างความขยันกับความขี้เกียจ ระหว่างข้ออ้างกับการทำเดี๋ยวนี้ บางทีความขี้เกียจกับข้ออ้างมันก็เอาชนะไปได้ทุกที ดังนั้นจะให้ดีให้หาคนที่คอยกระตุ้นให้เราลงมือทำครับ ให้เขาคอยเตือนคอยกระตุ้นว่าออกไปขายได้แล้วอาทิตย์หน้าจะปิดยอด โพสต์สินค้าขายได้แล้วรู้ไหมตอนนี้ยอดสั่งซื้อตกลง มีคนคอยดันหลังให้เราลงมือทำอะไร จะทำให้เราเอาชนะข้ออ้างได้และไม่เฉื่อยชา ชีวิตเราจะก้าวไปข้างหน้า ถ้าแวดล้อมไปด้วยคนที่คอยผลักดันอยู่ข้างหลัง และคนคอยให้กำลังใจ